สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องของ มิวสิคเดอะซัน นะคะ วันนี้มิวจะมาทำนายดวงภาพรวมในช่วงปี 2568 ให้กับผู้ที่เกิดราศีพิจิก หรือผู้ที่อยู่ในลัคนาพิจิกนะคะ รวมไปจนถึงผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ 15 ธันวาคม ก็สามารถรับชมรับฟังคลิปนี้ไปพร้อมๆกันได้ค่ะ แต่ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าการดูดวงแบบนี้นะคะ เป็นการทำนายดวงแบบภาพรวม มิวไม่ได้เจาะจงดวงใครเพียงดวงเดียว เพราะฉะนั้นต้องมีทั้งตรงและไม่ตรงบ้าง คำทำนายไหนที่ตรงไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดีหรือว่าไม่ดี ให้คุณนำไปปรับใช้ให้เข้ากับตัวของคุณเอง ส่วนคำทำนายไหนที่ไม่ตรงให้ปล่อยผ่านได้เลย นั่นแปลว่าไม่ใช่ดวงของคุณค่ะ และใครนะคะที่ถูกใจการดูดวงแบบมิวนะคะ อยากจะเช็คดวงส่วนตัวเดี๋ยวมิวใส่ข้อมูลไว้ให้ด้านขวาบนนี้นะคะ แล้วก็สามารถทักมาหามิวได้ตลอดเลยค่ะ ส่วนใครที่เพิ่งผ่านมาพบเจอมิวเป็นครั้งแรกนะคะ หรือยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นค่าครูดูดวงนะคะ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้มิวได้ทำคลิปต่อไปออกมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันต่อไปเรื่อยๆด้วยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยววันนี้นะ เรามาเริ่มสับไพ่และเลือกไพ่ไปพร้อมๆกันทั้งหมด 10 ใบนะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ของผู้ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ของผู้ที่เกิดราศีพิจิกทุกท่านนะคะ เปิดทางเปิดดวงให้มิวทำนายดวงออกมาได้อย่างแม่นยำด้วยนะคะ ขอเช็คดวงในช่วงปี 2568 ให้กับทุกๆท่านนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเลือกไพ่กันเลยนะคะ ไพ่ใบที่ 1 ค่ะ ใบที่ 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 ค่ะ เรามาลุ้นไปพร้อมกันค่ะ 1 2 3 ปึ๊บเข้าให้ ไพ่ใบแรกมานะคะ สะท้อนถึงความเครียด ความรู้สึกอึดอัดใจนะคะ ความรู้สึกโดดเดี่ยว หรือความอึดอัดภายในใจของคุณที่มันถาโถมออกมาแบบชัดเจนมากๆเลยนะคะ ชาวราศีพิจิก เดี๋ยวเรามาดูไพ่ให้ครบทั้งหมด 10 ใบกันก่อนนะ แล้วเดี๋ยวมิวจะมาทำนายให้นะคะ ว่าดวงของคุณในช่วงปี 2568 เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ใบที่ 1 ใบที่ 2 นะ ใบที่ 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 มาเรามาดูกันเลยนะคะ 10 ใบนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ายังดูหนักหน่วงอยู่นะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ในช่วงต้นปีเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนื่อยอกเหนื่อยใจนะคะ หลายๆท่านเนี่ยมีสภาวะของความเครียด ความกดดันนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของอารมณ์ของเราเนี่ยมันควบคุมไม่ค่อยได้ เดี๋ยวมันก็ดี เดี๋ยวมันก็ไม่ดีนะคะ สลับหมุนเวียนกันไป มันเป็นช่วงจังหวะที่คุณค่อนข้างเครียด อาจจะเครียดมาต่อเนื่องจากปีที่แล้วนะคะ ส่งผลให้ต้นปีเนี่ยคุณยังเครียดต่อนะคะ มันมีอะไรหลายๆอย่างที่คุณจะต้องเคลียร์นะ ไพ่มันขึ้นว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างมากๆที่คุณอยากจะจบมันนะคะ เพื่อเริ่มต้นใหม่ หรือบางคนนะคะอาจจะ จบปัญหาอะไรบางอย่าง จบความสัมพันธ์อะไรบางอย่างกับคนรอบตัวนะ แล้วมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกเครียดรู้สึกอึดอัดใจในช่วงนี้นะคะ แต่ว่าต้องบอกเลยว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ การสิ้นสุดครั้งนี้นะคะ มันอาจจะรู้สึกไม่ค่อยได้ดั่งใจ มันอาจจะเป็นอะไรที่คุณไม่ได้อยากที่จะให้มันเป็นนะคะ แต่หลังจากนี้ไปแล้วมันจะดีขึ้นนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าไพ่ตรงนี้นะคะ แกนกลางชีวิตของคุณนะ ขึ้นไพ่ดีมาทั้งคู่เลยอ่ะไพ่ใบแรกคือการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นในช่วงปี 2568 เนี้ยคุณจะเริ่มมีสิ่งใหม่ๆที่เปลี่ยนแปลงชีวิตคุณเข้ามาแล้วนะคะ อะไรที่มันเป็นปัญหามันถูกเคลียร์มันถูกแบบตัดทิ้งเห็นไหมทุกอย่างมันถูกจัดการทิ้งไปหมดแล้วนะ ในปีนี้เนี่ยถือว่าเป็นปีของการเปลี่ยนแปลงดวงของคุณเลยก็ว่าได้ ขอให้คุณนะคะอดทนอีกนิดนึง มันอาจจะมีอุปสรรคอะไรบางอย่างที่ยังหลงเหลือหรือว่าค้างคามาในปีนี้ที่คุณจะต้องสะสางอยู่ แต่มิวบอกได้เลยนะคะว่าถ้าคุณน่ะสู้และลุยต่อนะ ความสำเร็จเกิดขึ้นแน่นอนในปีนี้ เพราะอะไร เพราะไพ่ใหญ่อะมันขึ้นมาเลยอะค่ะว่า ตัดจบเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณนะคะทุกๆอย่างหลายๆอย่างที่มันเป็นปัญหา มันจะถูกเคลียร์ไปแล้วนะ และปีนี้จะได้เริ่มต้นใหม่อย่างที่คุณตั้งใจแล้วนะคะ เดี๋ยวขอปรับกล้องมานิดนึง อ่ะนี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของเรื่องหน้าที่การงานกันก่อนเลยนะไพ่ขึ้น3ดาบนะ หลายๆคนหมด passion อ่ะเป็นแบบที่มิวบอกไหม หมด passion เบื่อหน่ายในการทำงาน ใครป้อนงานอะไรมาก็รู้สึกไม่อยากทำ ไม่สนใจใครและ ไม่อยากจะเข้าไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับใครและ มันเหนื่อย มันรู้สึกเบื่อ มันแบกปัญหาหลายๆอย่างที่ผ่านมาเนี่ยเยอะเกินไปแล้วนะคะ หลายๆคนก็อาจจะอยู่ในช่วงของการหยุดพักงานนะคะ เป็นช่วงจังหวะที่ไม่รู้จะทำอะไรต่อไปดีนะคะ กำลังคิดกำลังวางแผนอยู่ว่าจะทำอะไรเพิ่มเติมดี ซึ่งไพ่บอกว่าในช่วงปีนี้ค่ะ คุณจะได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆอย่างที่คุณตั้งใจ เพราะการเปลี่ยนแปลงกงล้อชีวิตมันขึ้นมาแล้วนะ อะไรที่คุณกำลังลังเลใจอยู่เนี่ย บอกได้เลยว่าจะมีแรงผลักดันจากดวงชะตาของคุณเองนี่แหละค่ะ ส่งผลให้คุณสามารถทำต่อได้นะคะอะไรที่คิดว่ามันอยากจะทำมานานและแต่มันไม่ได้เริ่มทำสักทีในปีนี้นะคะ คุณจะจริงจังมากขึ้นนะไพ่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพศหญิง ท่านคอยช่วยเหลือหนุนนำดวงของคุณอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าทำสิ่งใดแล้วรู้สึกสะดุดติดขัด ลองขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพศหญิงดูนะคะ ท่านจะช่วยอำนวยอวยชัยให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จหรือผ่านอุปสรรคตรงนั้นเนี่ยไปได้ง่ายขึ้น และอีกเรื่องนึงที่อยากให้ทำเพิ่มเอาไว้นะคะ นั่นก็คือการทำบุญเกี่ยวกับการบริจาคโลงศพนะ แล้วก็มอบบุญกุศลให้ตัวเองให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ในภพภูมิต่างๆนะคะ ขอให้เขาช่วยเปิดทางให้แบบนี้ก็จะช่วยให้การทำสิ่งต่างๆของคุณค่ะมันราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะชาวราศีพิจิกนะคะ แล้วก็ถัดมานะ สิ่งที่มิวเห็นสำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่ค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้ออกจากงาน โยกย้ายงาน เปลี่ยนงาน หรือหยุดพักการทำงาน เป็นช่วงที่คุณจะกลับมาดูแลตัวเองมากขึ้น อยู่กับตัวเองมากขึ้นกว่าเดิม ได้คิดทบทวน ได้ชั่งน้ำหนักว่าเฮ้ยเราอยากจะทำอะไรต่อไปดี เป็นช่วงจังหวะที่หลายๆคนเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเริ่มหาอะไรใหม่ๆทำแล้วนะคะ เพราะในช่วงที่ผ่านมาเรื่องงานเป็นอะไรที่แบบเหนื่อยใจ หมด passion ไม่รู้จะทำอะไรต่อไปดีนะแต่ตอนนี้คุณจะได้เริ่มทำสิ่งใหม่ๆแล้วนะคะชาวราศีพิจิกแล้วก็ในส่วนของใครนะคะที่มีธุรกิจมีงานเสริมนะคะเป็นเจ้านายตัวเองช่วงนี้ยังคงไปต่อได้นะมันอาจจะดูฝืนอกฝืนใจสักนิดนึงนะคะชาวราศีพิจิกแต่ถ้าคุณนะคะไม่สนใจใครไม่สนใจสภาพแวดล้อมว่าใครจะเป็นยังไงไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครนะคะแล้วก็โฟกัสอยู่กับตัวเองคนเดียวเนี่ยคุณจะสามารถทำอะไรได้อีกมากมายเลยนะไพ่เกี่ยวกับความสำเร็จเนี่ยมันขึ้นมาว่าคุณน่ะ เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นทำให้ตัวของคุณเองค่ะรู้สึกด้อยคุณค่ามันเลยทำให้หลายๆอย่างค่ะจากที่จะสำเร็จอยู่แล้วเนี่ยมันก็ดูคลาดเคลื่อนออกไปไม่สำเร็จอย่างที่ตั้งใจเพราะฉะนั้นปีนี้เอาใหม่นะคะเปลี่ยนแปลงตัวเองความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนขอแค่คุณเริ่มที่จะลงมือทำและไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครนะคะทำของตัวเองให้เต็มที่เต็มความสามารถคุณจะเห็นผลลัพธ์ที่ดีตามมาแน่นอนนะในตำแหน่งเกี่ยวกับอุปสรรคและปัญหาเห็นไหมคะคุณต้องสู้คุณต้องไฟแล้วนะปีนี้คุณต้องเอาจริงแล้วนะคะห้ามขี้เกียจห้ามน้อยห้ามท้อนะคะเพราะว่าไพ่เนี่ยเห็นไหมมันรู้สึกท้อมันจมดิ่งนะคะมันรู้สึกว่าอยู่ตัวคนเดียวไม่ค่อยมีคนสนใจนะคะอย่าคิดแบบนั้นใครนะคะที่ไม่ค่อยได้เดินทางไปไหนมาไหนไพ่แนะนำว่าปีนี้ลองออกเดินทางไปเปลี่ยนบรรยากาศไปหาสิ่งใหม่ๆนะคะไปเปิดหูเปิดตาจะช่วยให้ดวงของคุณเนี่ยหมุนเวียนนะคะได้สมดุลขึ้น มิวมองว่าหลายๆอย่างค่ะชาวราศีพิจิกอาจจะเก็บตัวเยอะเกินไปนะในช่วงปีที่ผ่านมาก็เลยทำให้ พลังงานบนหน้าไพ่ในวันนี้ค่ะมันเป็นในเรื่องของความเครียดความเหงาความอ้างว้างนะคะมันรู้สึก อยู่ๆมันก็รู้สึกจมดิ่งหลายๆท่านมีความรู้สึกอยากจะตุยด้วยหรือเปล่า มันเป็นความรู้สึกที่เราแบบ ไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้แล้วมันอยาก ที่จะไปแล้วมันท้อเหลือเกินนะคะกับการเผชิญชีวิตบนโลกใบนี้เนาะมิวอยากให้คุณนะคะใจเย็นๆก่อนลองหาเวลานะคะนั่งสมาธิ กำหนดลมหายใจเข้าออกปรับสมดุลของตัวเองให้มันกลับมาเสถียรก่อนนะแล้วคุณเนี่ยจะได้ทำอะไรอีกมากมายอย่างที่คุณอยากจะทำเลยค่ะในเรื่องของหน้าที่การงานไปแล้วเนาะสำหรับใครที่รองานใหม่อยู่ค่ะมิวมองว่าอาจจะยังไม่ได้งานที่ถูกใจแต่ขอให้คุณนะคะออกหางานต่อไปสัมภาษณ์งานต่อไปมันจะมีทิศทางที่ดีในช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์และมีนาคมหลังจากนั้นเนี่ยยังไม่ค่อยเหมาะสมกับการเปลี่ยนงานยกย้ายงานนะคะจะโดดเด่นอีกทีนึงเนี่ยก็คือช่วงประมาณเดือนกันยายนเป็นต้นไปค่ะเรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างนะคะเสียงข้างนอกอาจจะดังนิดนึงนะเพราะว่าวันนี้สิ้นปีนะคะเขากำลังจุดพลุกัน <laughs> ในส่วนของการเงินนะคะช่วงนี้เนี่ยคุณต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นนะคะมันอาจจะเป็นในเรื่องของค่าใช้จ่ายจุกจิกเห็นไหมคะก้อนเล็กก้อนน้อยเนี่ยมีเข้ามาให้คุณใช้อยู่ต่อเนื่องนะแล้วก็มีแนวโน้มนะคะที่จะหมดไปกับเรื่องรถค่อนข้างเยอะใครที่ทำประกันรถนะคะในช่วงเดือนมีนาคมนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะมีนานะคะแล้วก็มิถุนากรกฎาเนี่ยช่วงนี้จะใช้เงินเยอะมากๆเกี่ยวกับเรื่องรถก็ให้เตรียมเงินก้อนเงินสำรองตรงนี้เอาไว้ด้วยนะคะจะทำให้การเงินของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะ ราบรื่นหรือว่าสะดุดติดขัดน้อยลงนะ แล้วก็ใครนะคะที่กำลังรอคอยเงินก้อน ไม่ว่าจะเป็นเงินที่มาจากการกู้ยืมนะคะ การลงทุนอะไรต่างๆที่ผ่านมา ช่วงปีนี้อาจจะยังไม่ออกดอกออกผลให้เห็นสักเท่าไหร่ คุณต้องอดทนแล้วก็ประคับประคองไปก่อนนะคะ มันเป็นช่วงจังหวะที่การเงินของคุณเนี่ยมันดูอาจจะยังไม่ค่อยโฟลว์มันอาจจะยังไม่เป็นไปตามที่ตั้งใจมากนักนะคะ ถ้าอยากจะเอาเงินนะคะไปปิดหนี้ปิดสินหรือว่าไปเคลียร์ปัญหาต่างๆเนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะสำเร็จนะช่วงที่มิวเห็นนะคะ ดวงของคุณจะเปลี่ยนแปลงแบบเด่นชัดเลยนะคะ ก็คือตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นมานะ เรื่องปัญหาทางการเงินที่ค้างคาอยู่ในใจนะคะ ที่เกิดความเครียดหรือปัญหาเกี่ยวกับครอบครัวนะคะ ปัญหาทุกสิ่งอย่างเลยอะค่ะ ปัญหาเกี่ยวกับคนรอบข้างแบบเนี้ยก็จะเริ่มดีขึ้นจะเริ่มเคลียร์ใจกันได้นะคะ หรือมันอาจจะถูกเคลียร์ถูกตัดทิ้งออกไปจากชีวิตคุณและมันจะเริ่มต้นใหม่นะคะ ในช่วงประมาณเดือนกรกฎาคม สิงหาคมกันยายนเป็นต้นไปนะคะ อดใจรออีกนิดนึงนะชาวราศีพิจิกนะคะ อย่าเพิ่งท้อนะ อะไรที่คุณสามารถทำได้จัดการได้ให้ทำในสิ่งนั้นก่อน อะไรที่ทำไม่ได้ให้ปล่อยทิ้งไปก่อน อย่าเพิ่งเอาจิตใจของคุณไปโฟกัสกับสิ่งนั้นมากเกินไปนะ มันจะส่งผลให้คุณเกิดความท้อ แล้วยิ่งทำให้คุณย้ำคิดย้ำทำนะคะ เป็นโรคซึมเศร้าได้อีกด้วยนะ อ่ะถัดมานะคะ ในเรื่องของการเงินไปแล้วเรามาดูในส่วนของความรักกันบ้าง คนโสดนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอคนใหม่ๆเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณ คนนี้มีแนวโน้มที่จะดุนะคะ แล้วก็เป็นคนที่อาจจะต่างชาติต่างประเทศแบบนี้ได้ด้วยนะ เข้ามาตั้งแต่ช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์มีนาคมเป็นต้นไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่อีกหนึ่งสำรับนะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยสำหรับคนโสดนะคะ จะมีคนลักษณะประมาณไหนนิสัยประมาณไหนนะคะ เข้ามาให้คุณได้รู้จักได้พูดคุยกันในปีนี้นะ ใบที่1นะคะ รูปร่างหน้าตาดี นอกจากจะได้เป็นชาวต่างชาติแล้วนะคะ เขายังเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีด้วย ซึ่งหลายๆคนนะคะ ชาวราศีพิจิกเนี่ยค่อนข้างที่จะชอบคนแนวประมาณนี้อยู่แล้วนะ ค่อนข้างที่จะเลือกคนจากรูปร่างหน้าตาเป็นหลักอยู่แล้วด้วยนะคะ ใบที่2ปุ๊บพูดน้อย โอ้โห เป็นฝ่ายที่รับฟัง เนื่องจากคุณนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีเรื่อง มีความเครียดนะคะ มีอะไรหลายๆอย่างอยู่ในใจอ่ะ คนนี้เขาจะเข้ามารับฟังคุณนะ อ่ะ ใบสุดท้ายนะคะ เอาแต่ใจตัวเอง อ่ะ อันนี้ออกแนวแบบ <laughs> อันนี้ออกแนวแบบไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะ แต่ว่าลักษณะของคนประมาณนี้นะคะ รูปร่างหน้าตาดี พูดน้อย เอาแต่ใจตัวเอง คนนี้แหละค่ะที่เขาจะเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณนะ อาจจะได้พูดคุยกัน สานความสัมพันธ์กัน แต่ในระยะยาวค่ะ มิวมองว่าอาจจะยังไม่ใช่คู่ของคุณอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณอยากจะมีแฟนนะคะ แล้วพบเจอคนประมาณนี้เนี่ย มีโอกาสที่จะได้สานความสัมพันธ์กัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ กับความสัมพันธ์นี้นั่นก็คือการปรับจูนเข้าหากัน การพูดคุยกันนะคะ ปรับความเข้าใจกันหลายๆอย่างเนี่ยมันอาจจะพูดคุยไม่ค่อยรู้เรื่องแหละ เพราะว่ามีแนวโน้มที่จะเป็นต่างชาติต่างประเทศ หรือเป็นคนที่ค่อนข้างจะแตกต่างจากคุณมากๆนะคะ ก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆปรับจูนกันไป และความรักจึงจะดีขึ้น แต่ใดๆนะคะมิวมองว่าสำหรับคนโสดอะในปีนี้ยังไม่ค่อยแนะนำให้ไปโฟกัสเรื่องความรักเท่าที่ควร เพราะว่าดวงความรักของคุณเนี่ยมันตกเกี่ยวกับไพ่เดทนะคะ มันยังไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ที่จะนำคนนี้มาเป็นคู่ชีวิตนะคะ มันอาจจะมีในเรื่องของคู่เวรคู่กรรมคบกันไปแล้วมีปัญหานะคะ บั่นทอนจิตใจกันเห็นไหมไพ่ปิดท้ายมันเป็นไพ่สามดาบ มันเป็นไพ่ทิ่มแทงหัวใจ อาจจะพูดน้อยก็จริงแต่คำพูดที่เขาพูดออกมานะคะทำร้ายจิตใจแบบชัดเจนมาก เพราะฉะนั้นถ้าประคองความโสดได้แนะนำให้ประคองเป็นโสดไปก่อนจะดีที่สุดค่ะ แต่ถ้าหากว่าไม่ไหวจริงๆ อยากจะคบอยากจะมีแฟนสามารถมีได้ แต่อย่าเอาจิตของคุณนะคะไปยึดติดกับเขาแบบเต็มร้อยต้องเผื่อใจเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มีคนรักอยู่แล้วนะ ช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่คุณทั้งคู่ค่อนข้างที่จะเครียดซีเรียสกับทุกๆปัญหาเลยค่ะ เป็นช่วงจังหวะที่คุณอยากจะเคลียร์อยากจะปิดหนี้สินนะคะ หรือว่าอาจจะอยากที่จะออกไปจากจุดเดิมๆที่คุณทั้งคู่ผ่านกันมาเหนื่อยกันมานะ เลยทำให้ทั้งคู่อาจจะไม่ค่อยได้โฟกัสกันเท่าที่ควรนะคะ ไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องการหาเงินการทำงานเป็นพิเศษไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญอะไรกันเท่าที่ควรในปีนี้จึงดูว่าความรักไม่ค่อยโดดเด่นค่ะ เพราะฉะนั้นหันมาเอาใจกันด้วยนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าปล่อยทุกอย่างให้มันห่างเหินไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะ มีแนวโน้มที่จะสิ้นสุดได้นะ ความสัมพันธ์มันอาจจะนิ่งแล้วก็แตกกันไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยเรื่องความรักค่อนข้างเปราะบางสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะ ดูแลเอาใจใส่ความรู้สึกของกันให้ดีนะคะ แล้วก็ถัดมาในส่วนของเรื่องสุขภาพกันบ้าง ค่อนข้างที่จะน่ากังวลนะคะ เพราะว่ามีในส่วนของความซึมเศร้านะคะ แล้วก็อยากอยู่คนเดียว มีความเครียด มีความอึดอัดใจหลายอย่างนะ แล้วก็ มันเป็นในส่วนของการเดินทางที่ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ทั้งตัวคุณเองแล้วก็คนรักของคุณนะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยจะทำอะไรต้องดูแลตัวเองเกี่ยวกับเรื่องการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอก่อนจะออกเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ ตรวจเช็คเรื่องรถให้เรียบร้อยนะ แล้วก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องระบบภายในนะคะ ปอดหัวใจนะคะ หรืออาจจะเป็นในส่วนของระบบปัสสาวะนะ ช่วงนี้เนี่ยต้องหันมาดูแลตัวเองให้มากขึ้นนะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของโรคไตเพิ่มด้วยนะคะ มันปรึกษาแพทย์พบแพทย์อย่างต่อเนื่องจึงจะดีกับดวงชะตาของคุณเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของโชคลาภจากที่เห็นก็คือจะเป็นโชคลาภที่มาจากคนรักของคุณนะคะ หรือโชคลาภจากการเดินทางไกลเป็นหลักนะ แล้วก็เรามาดูไพ่สำรับสุดท้ายนะคะ ว่าเขาอยากจะบอกอยากจะเตือนอะไรคุณเพิ่มเติมนะ ชาวราศีพิจิก อย่าเพิ่งนอยไปนะคะ เป็นปีที่อาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ว่าคุณต้องประคับประคองไปก่อนนะคะ มันจะมีช่วงจังหวะที่ดีและไม่ดีนะ ในแต่ละเดือนเนี่ยมันก็จะมีเดือนที่มันดีมาเยียวยาหัวใจของคุณนะคะ จังหวะเดือนไหนที่มันไม่ดีก็อย่าเอาตัวเองไปจมดิ่งกับมันมากเกินไปนะคะอ่ะมาดูใบที่1กันนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกอยากจะเตือน ช่วงสำคัญไพ่อยากจะบอกคุณนะคะว่าให้คุณเนี่ยพยายามวางแผนว่าวันไหนจะทำอะไรนะคะมีแผนในแต่ละวันในแต่ละเดือนให้ชัดเจนเพราะเวลาในปี 2568 เนี่ยมีค่าสำหรับคุณมากๆถ้าคุณบริหารจัดการเรื่องเวลาดีนะคะทำวันที่ต่างๆให้ชัดเจนว่าจะทำอะไรก่อนหน้าหลังคุณจะสามารถทำทุกๆวันของคุณให้มันสำเร็จได้ตามที่คุณตั้งใจเพราะฉะนั้นลองทำดูนะคะวางแผนดูไม่ว่าจะเป็นการงานนะคะการเงินหรือใดๆทำแผนรายรับรายจ่ายนะคะหรือว่าทำแผนในการดำเนินชีวิตเนี่ยจะช่วยให้คุณนะคะใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นในปีนี้นะชาวราศีพิจิกนะถัดมานะคะใบที่2ใช้ความคิดนะคะช่วงนี้เนี่ยคุณจะจมอยู่กับการใช้ความคิดคิดมากเครียดอะไรที่เข้ามากระทบจิตใจของคุณนิดหน่อยเนี่ยเอาแหละเก็บไปคิดมากนะคะเก็บไปฟุ้งซ่านนะหลายๆวันเข้าเนี่ยมันอาจจะก่อให้เกิดเป็นโรคซึมเศร้ามากขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นต้องพยายามหยุดคิดถ้าคุณรู้ตัวว่าเมื่อไหร่คุณจะเริ่มคิดมากนะคะให้คุณเนี่ยเอาเวลาไปทำอย่างอื่นเอาจิตไปโฟกัสการทำอย่างอื่นอาจจะเป็นการนั่งวาดรูประบายสีเขียนอะไรบรรยายอะไรออกไปนะคะปลดปล่อยมันออกไปอย่าเก็บไว้ในหัวเพราะว่ามันจะทำให้คุณเนี่ยเครียดและไม่เป็นอันการอันทำอะไรเลยนะไพ่อยากจะเตือนในส่วนนี้เอาไว้นะคะแล้วก็ใบสุดท้ายสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกอยากจะเตือนคุณปุ๊บ ห้ามเข้าใกล้อ่ะช่วงนี้นะมันเป็นช่วงจังหวะที่คุณอาจจะห่างหายไปนะคะในเรื่องของการดูแลเจ้าที่เจ้าทางนะคะหรือใดๆก็ตามที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่มองไม่เห็นคุณอาจจะไม่ค่อยได้ใส่ใจเพราะว่าจิตของคุณมันรู้สึกเศร้านะคะมันรู้สึกหมองเวลาที่คุณจะทำในส่วนเหล่านี้มันเลยไม่ค่อยเต็มที่นะคะเพราะฉะนั้นหันกลับมาทำถ้าหากว่ามีเวลานะคะเคลียร์บ้านให้สะอาดนะปัดกวาดเช็ดถูให้เรียบร้อยนะเพราะว่าในตำแหน่งเกี่ยวกับสถานที่พักอาศัยเนี่ยคือคุณไม่ค่อยได้สนใจเท่าที่ควรหันกลับมาทำนะคะแล้วก็หามุมนะคะ ไหว้เจ้าที่หาเป็นน้ำเปล่านะคะหาเป็นผลไม้มาไหว้มาบอกกล่าวเขาว่าให้ช่วยเปิดทางให้คุณทำอะไรได้อย่างราบรื่นนะคะและถ้าเกิดว่าชีวิตดีขึ้นนะก็ขอให้คุณเนี่ยทำให้เขาอย่างสม่ำเสมอนะเพราะว่าสิ่งเนี่ยขึ้นมาเตือนเกี่ยวกับเรื่องเจ้าที่คุณอาจจะละเลยไปนะคะลองหันกลับมาทำให้สม่ำเสมอมากขึ้นนะชาวราศีพิจิกนะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณด้วยนะคะแล้วก็ในช่วงปีนี้นะอย่าลืมนะคะอะไรที่สำคัญจดเอาไว้นะแพลนตัวเองเอาไว้ล่วงหน้าเนี่ยจะดีที่สุดสำหรับคุณค่ะวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะยังไงอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกด Subscribe นะคะพูดคุยกันคอมเมนต์คุยกันนะแล้วเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังในคลิปต่อๆไปกันค่ะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ